สวัสดีครับ ผมเอกฮาเลมนะครับ วันนี้จะมาสาธิตการตั้งโปรแกรมโดยฟังเสียงจากตัว speed คร่าวๆ แต่ก่อนอื่นอย่างแรกเลย ขอให้เข้าทำความเข้าใจกับ โหมดต่างๆ หรือเสียงต่างๆ ที่เราได้ยินคือปี๊บปี๊บปี๊บพวกนี้เห็นหลายๆท่านจะงงกันมาก อย่างแรกเลยแล้วทำความเข้าใจก่อน คือว่าปี๊บแรก ปี๊บปี๊บสั้นๆปี๊บแรกคือเข้าไปที่โหมดอะไร คือเบรกปี๊บสั้นสองครั้งโหมดนี้ปี๊บสั้นสามครั้งคือ cut off ปี๊บสั้นสี่ครั้งก็ โหมดนี้ปี๊บยาวหนึ่งครั้งจะมีสัญลักษณ์ตามนี้นะครับปี๊บแล้วก็จุดๆๆคือปี๊บยาวหนึ่งครั้ง เข้าไปที่ Start up Mode อันนี้ปี๊บยาวหนึ่งครั้งตามด้วยปี๊บสั้น เข้าไปที่ Timing อ่าอันนี้ ปี๊บยาวหนึ่งครั้งปี๊บสั้นสองครั้ง อันที่แปดคือปี๊บยาวสองครั้งคือ exit ออกจากโปรแกรม นะครับ แล้วเราก็จะมาดูตรงนี้ส่วนแยกย่อยของโปรแกรมอีกว่าในโหมดของเบรก จะมีโปรแกรม off on จากเราได้ยินเสียงปี๊บแล้วเราทำการสับคันเร่งลงมันจะเข้าไปยังโหมดของต่างๆของแต่ละฟังก์ชันก็จะมีเสียงตามมาอีกคือปี๊บสั้นๆหนึ่งปี๊บแล้วก็ปี๊บ สองปี๊บสั้นๆ ในกรณีที่มันมีอย่างนี้คือเบรกมี off กับ on สองอย่างนี่คือมันก็จะมีปี๊บสั้นหนึ่งปี๊บและก็ปี๊บสั้นสองปี๊บและก็ในกรณีเป็นพวก Start Up Mode หรือ Timing มันจะมีสาม ของฟังก์ชันย่อยในนี้ก็จะมี หนึ่งปี๊บแล้วก็ปี๊บสั้นสองปี๊บแล้วก็ปี๊บสั้นสามครั้งแล้วก็เลือกได้เลยไล่เลย normal soft super soft อะไรอย่างนี้ อ่า แล้วเราจะมาทำการฟังเสียงเล่นๆก่อนว่าปี๊บปี๊บมันหมายความว่ายังไงยังไงครับ ขั้นแรกเลยเราทำการเปิดรีโมท เปิดรีโมทขึ้นสวิตช์โฮนี่ ไม่ต้องสับเป็น on นะครับให้ off เหมือนเรากำลังจะบิน ถ้าเราสับขึ้นเป็น on hold ไว้มันจะไม่สามารถเข้าไปถึงฟังก์ชันของ speed ได้แล้วเราก็สับลงมา บางคนคิดว่ามันอันตรายไหมมันไม่อันตรายหรอกครับถ้าเราโยก คันเร่งขึ้นไปสุดแล้ว แล้วก็ถึงเราจะตัดนี่เสร็จแล้วเราค่อยเสียบแบตไม่ใช่ว่าเราเสียบแบตก่อนแล้วเราค่อยไปโยกคันเร่งอันนี้อันตรายได้ครับ อ่าแล้วเราก็เสียบทำการเสียบแบต เมื่อทำการเสียบแบตตึ๊บ เราจะได้ยินเสียงตืดๆ นี่คือเสียงเพลงมันเข้าไปอย่างโปรแกรมสปีด ตืดแรก ตืดสองครั้ง ตืดสามครั้ง ตืดสี่ครั้ง ตืดยาวหนึ่งครั้ง ปี๊บยาวหนึ่งครั้ง ปี๊บสั้นหนึ่งครั้ง ปี๊บยาวหนึ่งครั้ง ปี๊บสั้นสองครั้ง นี่คือปี๊บยาวสองครั้ง แล้วโปรแกรมมันจะวน ถ้าเรายังไม่เลือก โปรแกรมมันจะวนอยู่อย่างนั้น เดี๋ยวเราจะมาทำการ เซตค่าจริงๆ ดังต่อไปนี้คือการเข้าไปที่ โหมดแยกย่อยของแต่ละโปรแกรมนะครับ